พี่น้องบ้านโนนวังเยี่ยมทุกหลังคาเมือง
มาใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับขออภัยนะฮะเมื่อนี้สัญญาณ
ก็มีโอกาสกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับได้มีโอกาส นำคารวะความสุขมาเป็นส่วนหนึ่ง
ทางโทรศัพท์บ่มีเลยนะครับต้องใช้ไวไฟ
ในงานอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนของวันนี้ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถวัดโนนวังเยี่ยมครับพี่น้องครับขอพลังบุญวันนี้นะครับส่งพี่น้องให้พี่น้องได้บุญได้กุศลหลายๆนะครับขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์รักษาการรักษางานรักษาความสงบรักษาความปลอดภัยภายในงานสำหรับค่ำคืนนี้พี่
นะครับเสียง หรือภาพอาจสิขาดขาดให้หายหรือสะดุดแน่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ต่อไวไฟใส่ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บึงกาฬครับผม ไลฟ์สดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับพี่น้องเขามาใหม่เดี๋ยววันนี้ผมพา ทุกท่านมาทัวร์ หลังเวทีและชมบรรยากาศ นะครับการ ทำโอ้นะฮะเดี๋ยวดู
กันลอยทุกชีวิตต้องขอกราบประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ครับนี่คือความจริงใจจากลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ
ดูด้านหลังนะครับตอนนี้ก็กำลังชุลมุนกันอยู่ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ปีนี้เพลงโชว์เรา กับขนสีเขียว
กับงานนั้นยิ่งใหญ่
สีเขียวเหนียวซับนะครับ
หมอลำไร้วงไร้คณะเนาะนะครับได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศลพี่น้องเป็น
แช่ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ
สังคมบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้องกับหมอลำไร้วงไร้คณะมาหาพี่น้องเพราะว่าจะเป็นคณะไหนวงใดเดินทางมาหาพี่น้องพี่น้องก็เดินทางไปแห่งใจคือเก่านะครับที่การสนับสนุนหลักบริษัทเฮเวลี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภท
ขนเซตนี้ซื้อ สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
เครื่องดื่มเอวันห้าสิบแจกทองทุกงานหมอลำกับสูตรใหม่หอมน้ำผึ้งสิบบาทแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์บอสแคร์
บิลลี่ สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคนคือผู้ให้การสนับสนุนหลัก
ก๊อฟ เขาว่าเสียงไหลกับไฮเต
อย่างเป็นทางการงานโชว์อันยิ่งใหญ่ในฤดูกาลปีที่แปดได้รับการสร้างสรรค์โดยทีมงานคู่เบลอลังการโชว์พร้อมกับครูกับป้อดีสายหมอลำใจเกินร้อยน้อมเสนอให้พี่น้องเฮามีความสุขหลายๆครับ
สิได้เป็นพระเอกน้ำเขาเลือกกันใจสอบวันนี้ไหม ฮะ แช่มาอีกหนึ่งรอบครับผม
พี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับมหาสารคามคือบ้านเกิดถิ่นกำเนิดหมอลำร่วมสมัยสืบตำนานหมอลำให้ก้องไก่กำลังใจจากแฟนๆไม่เคยลืมบัดนี้นำพาพี่น้องแฟนๆมาเข้าสู่บรรยากาศการแสดงศิลปวัฒนธรรมการโชว์เต็มรูปแบบ
น้องๆกำลังเตรียมตัว
หมอลำใจเกินร้อยโชว์
ออกหน้าเวทีครับ
พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ
ไปไปไป เต็มเวทีแล้วครับ เตรียมตัวขึ้นสลิงนะครับเหาะ ขึ้นไปแล้วครับ ฟินาเล่ ไป สร้างสีสันเพิ่มความอลังการให้ดูมีมิติ แดนเซอร์ผู้หญิงออกมาเรียงหน้ากระดานแล้วครับ โอ้มันคือผากเรือผากแข่งเรือเลย สวยงามครับ ไปไปไป วู้ สีเขียวสดใสมากเลยครับ ผมเป็นคนที่ชอบสีเขียวสีชมพู มันมีความรู้สึกว่าอิ่มตา สบายตา เฮงโชว์ปีนี้ก็เลยสีเขียวครับ และเป็นสีที่ถูกโฉลกกับคนเกิดวันอาทิตย์ แอนก็เกิดวันอาทิตย์บอยก็เกิดวันอาทิตย์ครับ อย่าลืมนะครับถ้ารักพวกเราช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
ศิลปินใจบุญกระศิลามหาสารคามหมอลำใจเกินร้อยปีที่แปดรวมกับบริษัทเฮเวลี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภทนำพาพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งช่วงแรก
ขยับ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 เข้ามาเซ กระแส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 เข้ามาสิ ขยับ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 เข้ามาสิ กระแสก กระแสกระแสกระแสเข้ามาสิ โอเค พี่ยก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 เข้ามาเซ กระแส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 เข้ามาสิ โอ้ พี่ยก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 เข้ามาเซ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
กระแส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 เข้ามาสิ
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับหน้าเวทีครับพี่น้องจากทุกทุกสถานที่จะนำไปแรงใจให้กับลูกทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับคืนนี้ นางเอกลูกทุ่งช่องแรกไปสนุกกันเลย ไปฟังสู่พระชายไปเกมของอาทิตย์
สวัสดีครับ
ภาพเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ
แต่คุณมัวนั้นมองฉันก็ขอ เข้ามา ถ้าจะรีรักษา ก้าวไกล โลกกระโทษกาชาติไหนว่าใครก็ยอมรับทานว่าขึ้นมาได้ แต่ทอดทาน มาเอาใจจะไปไหนไกล
ขอบคุณครับ
ฝาก น้องแอนมามาบอก
ครับผม โอ้โห วันนี้ ไม่พ่อไปไลฟ์เพลงโชว์เฉยๆ เอาเขาไปเรียกตัวเองสองครั้งแล้วเนี่ย นี่เห็นไหมเขาพามาแคมปิ้งแล้วนี่ พามาแคมปิ้งแล้วนี่
มันก็ไหว มันร้อนเจ้าบ่ไหว
จวงเอาคานตั้งโทรศัพท์ให้พ่อเนี่ย
เอาค่าดี
กินข้าวด้วยกันครับพี่น้องหลังเวที มีเบิ้งเนี่ย ขนมจีนน้ำยา น้ำยา ปลาทูนะครับ อุ้ยอันนี้ผักลวกวะครับ ผักกระแหนงบ่ กะหล่ำน้อย กอกลอกไก่นะครับ ส้มตำ หมูกรอบ หมูกรอบยายรุ่น